การตั้งค่าตัวเลือกสินค้าและการขายส่งนะว่าทำอย่างไรเวลาลูกค้าเข้ามาเลือกสินค้าที่ร้านของเราแล้วเนี่ยจะได้ไม่งงนะครับว่าถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างนะถ้าขายเสื้อมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับจะทำยังไงถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วให้เขากดสั่งเลยว่าต้องการเสื้อสีแดงไซส์ S ต้องการเสื้อสีแดงไซส์ M นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทักข้อความไปถามเขาว่าลูกค้าต้องการไซส์ S หรือเปล่าหรือว่าต้องการไซส์ไหนดีคะซึ่งเป็นการเพิ่มความสะดวกในการให้กับลูกค้าแล้วก็สะดวกต่อการบริหารจัดการในการจัดสินค้าแพ็คสินค้าของเราด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราตั้งค่าตัวเลือกสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ลูกค้าก็จะเห็นเลยว่า ร้านเรามีไซส์ S ให้เลือกไซส์ M ให้เลือกไซส์ L ให้เลือกนะครับแล้วพอเขาออเดอร์มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลูกค้าต้องการไซส์ไหนเราก็แพ็คไซส์นั้นส่งออกไป นะครับตรงนี้เนี่ยที่ต้องแยกมาอีกตอนหนึ่งเลยเนี่ยเพราะว่าตอนมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะในเรื่องของการใส่ตัวเลือกสินค้าและการขายส่งนะฮะจึงได้แยกมาอีกเป็นตอนหนึ่งนะถ้าหลายๆท่านที่ดูมาหลายตอนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มลูกเล่นนะฮะให้กับร้านของท่าน เนาะทีนี้ท่านลองเข้ามาดูก่อนว่า อันนี้ผมเตรียมสินค้าไว้แล้วก็คือเป็นเต็นท์นะเต็นท์เช่นเดิมผมก็ใส่รูปภาพไว้รอแล้วใส่ชื่อเลือกหมวดสินค้าไว้แล้วนะฮะแล้วก็ลงเรื่องของรายละเอียดสินค้าไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูในลักษณะต่อไปว่า เวลาเราเลือกของการตัวเลือกสินค้าเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ มันจะ point ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ทุกคน ตรงคำว่าตัวเลือกสินค้าให้เรากดเปิดนะครับเปิดใช้งานตัวเลือกสินค้า กดเปิดแล้วเห็นไหม ตัวเลือกที่1นะครับตัวเลือกที่1เนี่ย เราต้องการให้เป็นตัวเลือกอะไรนะครับอย่างยกตัวอย่างนะอย่างเต็นท์ที่ผมขายเนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมดมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูมี4สีด้วยกันนะผมก็จะตั้งค่าทีละตัวเลือก ตัวเลือกแรกนะครับเป็นสีเนาะ ดูนะทุกคนลองดูตามแล้วทุกคนจะเห็นว่า มีความแตกต่างกันอย่างไรสีชมพู นะ สีชมพู สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวเดี๋ยวทุกคนดูอันนะ โอเคอันนี้คือตัวเลือกที่1ตัวเลือก สีของเต็นท์ผมมีสีสินค้าที่เป็นสีชมพูสินค้าที่เป็นสีน้ำเงินสินค้าที่เป็นสีเหลืองสินค้าที่เป็นสีเขียวนะครับมีให้ลูกค้าเลือกแล้วลูกค้าจะเลือกอย่างไร นะเราก็มาดูในรายการของตัวเลือกนะครับเห็นไหมในรายการของตัวเลือกเนี่ยก็จะมีสินค้าที่เป็นสีชมพูนะสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นสีเขียวซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะให้ลูกค้าแต่ละคนใช้ในการเลือกถ้าเป็นสีชมพูนะครับก็กดเพิ่มสินค้าเข้าไปเพิ่มรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับอย่าลืมนะต้องเตรียมรูปภาพให้เรียบร้อยยิ่งมีตัวเลือกสินค้าเยอะเท่าไหร่ต้องเตรียมให้เรียบร้อยไม่งั้นเสียเวลา นะเห็นไหมอันนี้ก็เพิ่มไฟล์รูปภาพเป็นสีชมพูเรียบร้อย ทุกคนเดี๋ยวทุกคนค่อยๆดูแล้วก็ตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาแล้วทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะ ถ้าเกิดว่า จะได้แบบดูไปแล้วพร้อมกันแล้วจะได้เห็นว่าเวลาเราใส่รูปไปแล้วเนี่ยมัน เป็นยังไงบ้างนะครับ สีเหลืองนะเห็นไหมทุกคนตอนนี้ผมกำลังทำการเพิ่มรูปภาพทีละสีนะครับเพิ่มสินค้าทีละสีเดี๋ยวจะให้ดูสุดท้ายเอาคำว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยก็คือสีชมพูสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับแล้วก็สีเขียวทีนี้ก็มาดูว่าเราก็มาตั้งราคานะครับว่าแต่ละสีเนี่ยราคาเท่ากันไหมทุกคนจะตั้ง เดิมทีมันราคา 1,190 เนาะสีน้ำเงินอาจจะ 1,050 บาทก็ได้นะฮะ สีน้ำเงินอาจจะใส่เป็น 1,050 บาท สีเหลืองอาจจะเป็น 1,090 บาทสีเขียวก็อาจจะเป็น 1,190 บาทก็ได้ นะครับแล้วก็สำรวจสต็อกว่าตอนนี้สต็อกสีชมพูมีเท่าไหร่เหลืออยู่10สต็อกสีน้ำเงินเหลืออยู่80นะครับแล้วก็สต็อกสีเหลืองเหลืออยู่100สต็อกสีเขียวเหลืออยู่90อย่างเงี้ยอันนี้ก็เวลาไปโชว์ให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะได้เลือกว่าถ้าฉันต้องการเสื้อถ้าฉันต้องการเต็นท์สีชมพูฉันจะสั่งได้แค่10อันนะในราคาอันละ 1,190 บาทเพราะว่าที่ร้านเหลือแค่นี้นะลองสังเกตนะครับเวลาเราไปซื้อสินค้าที่ร้านอื่นๆเนี่ยทุกคนจะเห็นเนอะว่าเวลาเราไปเลือกสินค้าปุ๊บเนี่ย บางทีเอ้ยทำไมไซส์นี้มันหมดวะแล้วเรากดไม่ได้อะ ใช่ถ้ามันกดไม่ได้เนี่ยคือแสดงว่าตรงคลังตรงนี้มันเป็นศูนย์แล้ว นั่นคือสินค้าไม่พร้อมขายเพราะว่าสต็อกไม่มี นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็พอเราเลือกตั้งค่าเสร็จใช่ไหมเราก็ใส่ เรื่องของน้ำหนักไป 2.1 กิโลอย่างที่บอกในตอนที่แล้วนะฮะแล้วก็ใส่เรื่องของ ค่าขนส่งไปซึ่งเราส่งเป็นสินค้าขนาดใหญ่ต้องการครอบคลุมค่าขนส่งโอเค เป็น0 บาทนะฮะสังเกตเนาะ เสร็จแล้วเราก็เป็นสภาพของใหม่นะครับโอเค อันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าการใส่ข้อมูลสินค้าถ้าเราเปิดตัวเลือกสินค้าแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดการขายส่งได้นะครับทุกคนลองสังเกตดูว่ามันไม่มีตัวเลือกให้เรากดขายส่งเลยนะผมเลือกให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเลือกสินค้าบางทีมันคละกัน ออเดอร์มันจะไม่ชัดเจนเขาเลยต้องแยกโปรแกรมเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ลูกค้าเลือกเป็นตัวเลือกสินค้า ให้เพิ่มสินค้าเป็นสินค้า1ออเดอร์แบบนี้ครับคือเปิดสินค้าใหม่ทำเป็นตัวเลือกสินค้าให้เรียบร้อยก็จะได้ตรงนี้เสร็จเราก็กดเพิ่มสินค้าไปเราก็จะได้สินค้าออกมา1ตัว นะฮะทีนี้ นะเดี๋ยวผมจะพาดูถ้าต้องการนะครับถ้าต้องการทำเป็นขายส่งทำยังไง เราจะต้องปิด ตรงตัวเลือกการขายตรงนี้นะฮะปิดปุ๊บเห็นไหมมันจะมีขายส่ง ขายส่งเดิมทีเราตั้งราคาที่ 1,190 นะครับถ้าเราบอกว่าสั่ง 2-3 ชิ้น นะ 2-3 ชิ้นจะตก ชิ้นละ 1,090 บาทลดให้ 100 ถ้า 4 จนถึง 5 ชิ้น ลดให้อีกเหลือชิ้นละ 1,000 นะฮะเป็นต้นทีนี้อันนี้ก็จะต่างกันเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นกรณีของการขายส่งนะครับขายส่งหมายความว่าถ้าลูกค้ากดจำนวนเพิ่มขึ้นตามช่วงราคาที่เราได้มีการตั้งค่าไว้เนี่ย ราคา สินค้ามันจะถูกลง เพราะเดิมทีนะยกตัวอย่างของเต็นท์ที่ผมขายเนี่ยอย่างเช่นผมขายส่งผมบอกว่าถ้าซื้อ1ชิ้น 1,190 บาท ถ้าซื้อ2ชิ้นถึง3ชิ้นอยู่ในช่วงราคา2ชิ้นถึง3ชิ้นเนี่ยจะตกชิ้นละ 1,090 บาท ไม่ได้หมายความว่าเขาได้ไป3ชิ้น 1,090 นะเขาได้ไป3ชิ้นชิ้นละ 1,090 บาทเท่ากับ 1,090 บาทคูณ3นะทุกคนถ้าสั่งจำนวนชิ้นเพิ่มขึ้นเป็น4ชิ้นถึง5ชิ้นก็จะตกชิ้นละ 1,000 บาทถ้าสั่ง5ชิ้นก็จ่าย 5,000 บาทอย่างเงี้ยครับเป็นต้นอันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าขนส่งนะฮะในกรณีเป็นการตั้งค่าราคาของการขายส่ง อันนี้เป็นการตั้งค่าขายส่งนะเดี๋ยวผมจะปิดตัวเลือกนี้ให้ทุกคนดู นั้นย้อนกลับมาที่เดิมทุกคนจะเห็นว่า ย้อนกลับมาที่เดิมทุกคนจะเห็นว่าในเรื่องของการตั้งค่าการขายสินค้าการเปิดใช้งานตัวเลือกสินค้าและการขายส่งนะครับและการขายส่งทั้งสองอันนี้จะเปิดพร้อมกันไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขคือถ้าต้องการให้ลูกค้าเลือกตัวเลือกสินค้าเช่นอย่างเต็นท์ที่ผมเลือกมาให้ดูตอนแรกเนี่ย มีหลายสีเราจะให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าจะเลือกซื้อสีอะไร ให้เราเปิดตัวเลือกสินค้าเป็น1คำสั่งซื้อ แต่ถ้าเราต้องการแบบขายในลักษณะของการเป็นขายส่งนะเราก็เปิดอีกตัวเลือกสินค้าเช่นเปิดสีเขียวให้มีการตั้งว่าราคาสินค้าขายส่งตั้งเรทไป เป็นออเดอร์หนึ่ง สีเต็นท์สีน้ำเงินก็เปิดขายส่งอีกออเดอร์หนึ่งเต็นท์สีเหลืองก็เปิดขายส่งอีกออเดอร์หนึ่งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในหน้าของร้านค้าเราเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคว่าขายเต็นท์อยู่ทั้งหมด 5-6 ออเดอร์เลยให้ลูกค้าไปเลือกสั่งว่าจะสั่งผ่านออเดอร์ไหนเพราะว่าในแต่ละออเดอร์ก็มีรูปแบบที่ต่างกันออเดอร์หนึ่งให้ลูกค้าเลือกตัวเลือกสินค้าแต่ถ้าต้องการซื้อขายส่งให้ไปเลือกขายส่งออเดอร์อื่นๆเพราะว่ามีหลายสีสีเขียวออเดอร์หนึ่งสีน้ำเงินออเดอร์หนึ่งสีเหลืองออเดอร์หนึ่งอย่างเงี้ยครับเป็นต้นเพราะว่ามันเปิดพร้อมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า จริงๆแล้วการขายสินค้าเนี่ยการเปิดตัวเลือกสินค้าและการเปิดขายส่งเป็นการเพิ่ม การดึงดูดนะเป็น Marketing Seller อย่างหนึ่งที่เพิ่มการดึงดูดทำให้คนลูกค้าเนี่ยเข้าถึงร้านเราและสนใจที่จะกดซื้อสินค้าและบริการของร้านเรานั้นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่การใช้ Marketing Seller ช่วยนะครับในการเพิ่มยอดขายให้กับร้านของเรา นะครับแทนที่จะขายแค่เต็นท์เดียวๆแล้วก็มีกลยุทธ์สักนิดนึงว่า งั้นเดี๋ยวฉันขายส่งแล้วกันนะ จะได้มีคนซื้อออเดอร์ทีเดียวในออเดอร์เยอะๆถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาสั่ง1ออเดอร์ 1,000 แต่ถ้าสั่ง1ออเดอร์ 5,000 เราก็ได้ตังค์ครั้งเดียว 5,000 บาทเยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับไล่ดูให้จบทุกๆตอนนะเพราะว่าถ้าดูทุกตอนแล้วเนี่ยจะได้ไปเพิ่มยอดขายไปสร้างรายได้ให้กับร้านของเราเป็นหน้าร้านออนไลน์อีกร้านหนึ่งที่จะช่วยเพิ่ม ยอดขายของการซื้อการขายสินค้าและบริการ ผ่าน Shopee นะครับ